สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมก็มาส่งของครับแล้วก็แวะมาหาแม่บัวครับ แม่บัวเพิ่นก็มาวัดครับท่านผู้ชมครับ คือกิจวัตรประจำวันของแม่บัวเพิ่นก็มักทำบุญทำทานครับ ส่วนมากก็ เวลาว่างแม่บัวก็สิมากวาดลานวัดเซาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยพระอาจารย์ครับก็เลยตามแม่บัวมาวัดครับ เดี๋ยวสำหรับงวดนี้งวดของวันที่ 16 ตุลาคมเฮามาฟังแนวทางของแม่บัวนำกันเนาะครับ ว่าแม่บัวเพิ่นได้แนวทางตัวใดครับ ตอนนี้ฝนฟ้ากระห้องครับกำลังสิตกแล้วครับท่านผู้ชม ครับ แม่บัวสวัสดีครับ ครับ แม่บัวก็มาวัดซุมื้อเนาะ
จ้ามาซุมื้อ
ครับครับสำหรับงวดนี้แม่บัวได้แนวทางแล้วบ่ครับ
ก็ว่าได้ก็มันก็ได้แหล้วเนาะแต่ว่า
ครับ
มันสิเข้าหรือบ่เข้า
ครับก็แล้วแต่ดวงเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ
ครับเฮาก็เว้าตาม แนวทางความฝันของเฮาเนาะครับ
จ้า
ครับ มื้อนี้แม่บัวพาคุณพ่อมานำบ่ครับ
จ้า
เพิ่นเป็นหยัง
พามาวัด เพิ่นบ่สำบายดะอันโดนแล้ว
อ๋อ
เป็น10 ปีแล้วล่ะ
อ๋อก็เลยพามารดน้ำมนต์นำ
จ้าพามาเล่นไม้ฟังเทศน์ฟังหยังสิแหละ
ครับครับ
พอดีไฟดับก็เลยเปิดอันนั้นบ่ได้
อืม ครับครับ
จ้า
แม่บัวฝันว่าจั่งใดน้อวันนี้ครับ
แต่เมื่อวานก็ไปนำเพิ่น นำฮอดทุ่มหนึ่งนำพอ
อ๋ออันนี้คือบ่แม่นความฝันแม่นบ่
จ้า อันนี้บ่แม่นคำฝัน
อ๋อไปตาม มื้อวานพ่อเพิ่นเป็นหยังครับแม่
จ้า เมื่อวานเพิ่นว่ามีคนมาชวนเพิ่นไปว่าอันรถนั่นติดลมขนมัน
ผู้ใดแม่
ก็บ่ฮู้จัก ก็ยังว่านำหาเพิ่นเมื่อวาน แต่ไปพ้อเพิ่นเพิ่นว่า
มี
มีผู้ชายสี่คนพาเพิ่นไป
อุ๊ย
บัดนี้พาเพิ่นไปเพิ่นก็ ว่าไปหม้อง อันขุดมันแต่ว่าบ่มีมันดอก
ครับ
บัดนี้ก็เลย เพิ่นก็ไปฮอดเกือบฮอดถ้ำผึ้ง
โอ้เข้าไปในป่าพู้น
นำทางย่างนำทาง
ครับครับ
กับก็ย่างลงคันขึ้นเนินนั่นกับขึ้นถ้ำผึ้งแหละ พอดีไปตามทันเพิ่นในหัน
อืมมืดแล้วแม่นบ่แม่
มืดทุ่มกว่า
อืม
นำหาเพิ่นคาตะแลนหาเลาะบ้านเลาะหยัง
มีผู้ชายสี่คนมาพาเพิ่นไป
นั่นแหละมาพาเพิ่นไปเพิ่นว่า
ผีตัวน่ะแม่
จัก ก็เลยเพิ่นก็ ถามเพิ่นว่า ไสล่ะอันผู้ชายสี่คนที่พาเจ้าอันมาล่ะโอ้ยเพิ่นกลับแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าเมียเจ้าสิมาแล้วค่อยกลับก่อน
ครับ
เพิ่นก็เลยว่ากลับไปเฮ็ดหยัง อันถ้าขี่สแลงนำกันก็ได้คันเมียผมมาเพิ่นเอาสแลงมาเพิ่นว่าจั่ง
อืม
เพิ่นว่าอยู่ไกลเมียเจ้าบ่ได้ดอกฮ้อนขนาดนี้เขามาบ่ทันฮอดยังฮ้อนส่ำนี้
ครับครับ
แต่เจ้าไปถ่าอยู่หม้องขุดมันเด้อเพิ่นว่า
ครับ
อัน เดี๋ยวสิไปหาอยู่หันล่ะพอดีนำไปทันก็เลยพากลับ
อ๋อ
เพิ่นก็เว้าบ่ฮู้เรื่องดอกแต่เพิ่นก็ว่า
ครับ
อันเลขมันออกแล้วบอกเพิ่นว่า เพิ่นเว้าเองนะ
อ๋อครับครับ
ก็เลขมันออกแล้วบอกก็ว่าเลขไสตัวสิออกโตกำลังวันที่5วันที่6เลยว่า
ครับครับ
เฮ้ยเพิ่นว่าสิอยากซื้อเพิ่นว่า เจ้าซื้อเลขหยัง331เพิ่นว่า
อืม อ๋อเพิ่นบอก331
เพิ่นล่ะ
ตอนขากลับ
นั่นแหละ บอกบ่ได้ฝันได้ตอนนี้เพิ่นบอกเองเลย
ครับ
ช่วงที่เพิ่นไป
ก็คือ
พาเพิ่นกลับมา
ก็คือคุณพ่อนี่เพิ่น ผีพาเพิ่นไปเนาะ
พาไปจักผีจักอิหยังแหละเพิ่นแต่เพิ่นว่ามีผู้ชายสี่คนพาไปแต่บ่เห็นไผ
ครับว่าพ่อเพิ่นบ่สำบายพอดี
บ่สำบายย่างไปผู้เดียวมืด
ครับที่แรกนี่เพิ่นนอนอยู่บ้าน
ๆนอนอยู่บ้าน
ครับ
แม่ก็มาวัดแหละเมื่อวานตอนแลงนั่น
ครับ ครับครับ
ก็ไปก็บ่เห็นเพิ่น
ครับ
ก็เลยนำหา
อืม
ทุ่มกว่าแหละเห็นเพิ่นเห็นผุนย่างเกือบฮอดทางพุ่น
ยังอยู่ตรงป่าพุ่น
ย่างนำทาง
ครับ
เลาะข้างทาง
มืดแล้วเนาะ
มืด
ครับ
บัดนี้ก็เลยชวนเพิ่นกลับเพิ่นก็บ่อยากกลับเพิ่นว่าสิ เพิ่นก็สิไปให้จนได้แหละสิไปหม้องขุดมันแต่จักหม้องใดเพิ่นน่ะอยู่ข้างทาง
ครับมื้อนี้ก็เลยพาเพิ่นมา
ข้างเพิ่นออก มื้อนี้ก็เลยพามาวัด
รดน้ำมนต์เนาะ ครับมาวัด
กับมาฮอดเฮือนก็กินข้าวกินหยังแล้วก็นอนนอนกันได้ฝันว่าไปนำเพิ่นอีกแหละ
ครับครับในความฝัน
แต่ว่าเจ้าของนั่นใส่ชุดขาว
ครับ
ไปกับคนก็หลายแต่มันมีแต่แม่น้ำมีแต่คนมากราบไหว้แซว
ครับ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อืม ครับ
ก็เลยย่างไปไปเห็นเพิ่นว่าเพิ่นนอนอยู่ในน้ำฟอมหน้าก็เลยยกเพิ่นขึ้น
ครับ
เพิ่นว่าเจ้ามาตามผัวเจ้าบอกเพิ่นว่าแม่น โอ้ยเรามาด้นแล้วล่ะเพิ่นว่าพาไปแน่เพิ่นว่า
อ๋ออ๋อคนที่ว่า ก็คือ
คนที่อยู่แถวนั้นน่ะนะ
ครับ ครับ
ก็เลยพาเพิ่นมาแต่ว่ามีเด็กน้อยผู้หนึง เพิ่นว่าแม่ชี แม่ชีก็สี่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
มาผู้เดียวก็เลขหนึ่ง มันก็บอกจังซี่เด็กน้อยใด
อ๋อเด็กน้อยบอกเลข
เด็กน้อยจักบอกว่าแม่ชีมาผู้เดียวแม่ชีก็สี่เด้อ
ครับ
มาผู้เดียวก็เลขหนึ่ง เพิ่นก็เว้าซ้ำนี่เด็กน้อยๆหลายเต็ม
เพิ่นบอก 41เด็กน้อยบอก
ก็เลย เพิ่นบอกสี่เพิ่นว่าแม่ชีก็สี่เพิ่นว่า
ครับ ครับ
ก็มาผู้เดียวก็เลขหนึ่ง เพิ่นว่า
อืมครับ
มันก็เป็นเลขหนึ่งมาผู้เดียวนะสิ
ครับก็คือในความฝันนี่แม่ไปตามพ่ออีกเนาะ
แม่
ครับ
อันนี้ไปตามชุดขาว
ใส่ชุดขาว คือตัวแม่นี่ใส่ชุดขาวแล้วก็เดินไปตามพ่อในสถานที่ตรงนั้นคือเจอคน
มันมีทะเลมีแต่น้ำ
มีน้ำแล้วก็มีคนเต็มไปเบิด
มีน้ำคือน้ำทะเลคนหลายแต่บ่ฮู้จักไผเพราะคน
ครับ อ๋อ
บ่ฮู้จักเขา
ครับครับ
เพิ่นก็เลยถามว่าเจ้ามาหยังมานำเอาผัวเจ้าบ่เออว่าสินำเพิ่นเมื่อ
และ ครับ
นำหาเพิ่นเพิ่นว่า นั่นเด้เพิ่นนอนอยู่ในน้ำท่วมนาอยู่เพิ่นว่า
ครับ
ก็ที่นอนในเฮือนนั่นแหละที่เพิ่นเคยนอนนั่นล่ะ
ครับแต่มีเด็กน้อยบอกเลขว่า 41
บัดนี้เด็กน้อยมันแล่นมาน่ะ เพิ่นว่าแม่ชีมากะชีก็สี่เพิ่นว่ามันก็มาเว้าเนาะ
ครับ
บัดนี้มาผู้เดียวก็เลขหนึ่ง
ครับครับ
บัดนี้พอเพิ่นก็ลุกขึ้นก็เลยสะดุ้งตื่น
อ๋อแล้วถ้าแม่ตีตัวเลขแม่สิตีจั่งใดครับในความฝันจั่งซี้
ก็จักสิตีจังไดก็ว่า14ติเนาะ41 14ติ
41 ครับแล้วอายุของคุณพ่อนี่เท่าใดครับแม่
61
61
จ้ะ
อืม ตัวเลขก็ประมาณนี้แหละเนาะแม่เนาะอันก็คือเลขที่เด็กน้อยบอก
จ้ะ นั่นแหละ
41กับอายุของคุณพ่อเนาะคนที่แม่ไปตาม
อายุเพิ่น จ้ะ
ครับก็คือ61ปี
61
ครับแล้วก็มีเลขที่คุณพ่อบอกเนาะอันนั้นบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
ที่ว่าผีมาพาเพิ่นไป
เพิ่นบักอยากซื้อเลขเพิ่นว่า
ครับ331
331
ครับแล้วอายุของแม่บัวเท่าใดครับ
ย่าง58ปี
ย่าง58ปีเนาะครับแต่57ย่าง58
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่า58บ่เต็มดีเนาะ
จ้ะ
ครับ รอบนี้แม่บัวก็ ฝันเกี่ยวกับคุณพ่อเนาะแม่
เกี่ยวกับเพิ่นไปนำเพิ่นนั่นล่ะ
ครับก็บ่แน่เด้อเผื่อว่าตัวเลขที่เพิ่นบอกก็ เพิ่นเคยบอกเลขจักเที่ยบ่แม่คุณพ่อ
ช่วงปีนั้นเพิ่นบอกเทื่อหนึ่งช่วงนั้นก็ถึกสามโตตรง
ครับ
เพิ่นเป็นจังซี่ล่ะเพิ่นก็เว้าจังซี่ล่ะเพิ่นเคยบอกถึกอยู่
ครับ อ๋อ
เพิ่นก็บ่เคยเป็นมาแห้งขนาดนี้นี่เพิ่งมาเป็นหนักอีกปีนี้
เป็นหนักแล้วก็บอกเลขนำเนาะ
เพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นอยากซื้อ เลขมันออกแล้วบอกเพิ่นว่า
ครับครับ ครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะว่าฝันลักษณะแบบนี้แนวทางแบบนี้มักนำบ่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ถ้ามักก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งครับเพราะว่าแม่บัวเพิ่นก็เว้าตาม แนวทางความฝันเนาะแม่
จ้ะ
ครับที่ได้แนวทางมาครับ ผมก็ขอบคุณแม่บัวหลายๆครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะแม่
จ้ะ
ครับครับแม่บัวครับอวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับสำหรับงวดนี้ครับ
งวดนี้ก็อวยพรให้ท่านผู้ชมนั่นถูกรางวัลถูกเลขเด้อให้มีโชคมีลาภ
ครับ
อย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยให้มีแต่โชคมีแต่ลาภตลอดไป
ครับสาธุครับแม่บัวครับ นี่ครับแม่บัวกับพาคุณพ่อมารดน้ำมนต์ครับแล้วก็สิให้นอนอยู่นี่นะบ่แม่
อ๋อตอนแรกก็พาเมื่อ
อ๋อตอนแลงพาเมียเนาะ
จ้ะ
ครับครับ นี่ครับ ฝนก็ตกแล้วครับท่านผู้ชมเสียงฝนมาแล้วครับ